ทีนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งหลังจากที่เสร็จจากงานที่ลานยะโมใช่ไหมคะอดีตนายกทักษิณเดินทางไปที่ภัตตาคารอาหารร้านเสียวเซี่ยวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไปพบปะกับบรรดา ข้าราชการนักธุรกิจเนี่ย แล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะคะโดยที่นี่เนี่ยก็มีทั้งคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาเดินทางมาร่วมด้วยรวมไปถึงคุณเทวันลิปตพัลลภด้วยนะคะ เห็นว่ามีในงานเนี่ยนะมีการปิดภัตตาคารเลยนะเลี้ยงเนี่ยฉลอง40กว่าโต๊ะคุณผู้ชมคะกว่า400ที่นั่งเพื่อต้อนรับคณะของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีโอกาสมาเยือนจังหวัดนครราชสีมาทีนี้ทันทีที่อดีตนายกทักษิณเดินทางมาถึงร้านอาหารนักร้องได้มีการร้องเพลงเกิดมาเป็นนักสู้ที่เป็นเพลงที่คุณทักษิณเนี่ยเคยร้องจากแดนไกลตอนที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศซึ่งระหว่างนั้นคุณทักษิณก็ร้องเพลงคลอตามไปด้วยนะคะจากนั้นคุณสุวัจน์ก็ขึ้นเวทีค่ะแล้วก็กล่าวต้อนรับคุณทักษิณแล้วก็ชมว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะได้รับการพัฒนาโดยมาเป็นเมืองใหญ่ในทุกวันนี้แล้วก็ฝาก2นายกรัฐมนตรีคือพลเอกชาติชายชุนหวันและนายทักษิณและวันนี้ก็ได้ฝากฝังสินค้าซอฟต์พาวเวอร์มากมายในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้พรรคเพื่อไทยได้ช่วยผลักดันต่อค่ะ
หนึ่งแผ่นไม้อัดที่ติดตั้งอยู่ทุก 70,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศ แล้วก็มีอยู่ 3 ประโยคนะฮะกองทุนหมู่บ้าน 30 บาท
ใช่5 5 5 3 ตัว
555 ใช่ค่ะเนี่ยแล้วคุณเทวันเนี่ยนะก็มีการมอบพระชัยเมืองรุ่น197 ปีวัดศาลาลอยให้กับอดีตนายกทักษิณนะคะจากนั้นก็เปิดให้บรรดาสสรวมไปถึงสจแล้วก็ภาคเอกชนภาคธุรกิจโรงแรมห้างร้านต่างๆและสมาคมธุรกิจต่างๆมอบของดีเมืองโคราชให้กับอดีตนายกทักษิณไม่ว่าจะเป็นอาหารผลไม้ของใช้อย่างของใช้มีผ้าไหมปักธงชัย
ครับ
มีเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะคะซึ่งสินค้าทั้งสองอย่างเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยรวมไปถึงนี่เลยค่ะกางเกงแมวโคราชโอ้ซอฟต์พาวเวอร์ของโคราชเลยนะเป็นหนึ่งในสินค้าที่เกิดจากการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยด้วยหลังจากนั้นเป็นคิวของอดีตนายกทักษิณก็ขึ้นเวทีกล่าวต้อนรับขอบคุณประชาชนที่มาให้การต้อนรับเนี่ยนะคะหลังจากนั้นพูดถึง การถูกยุบพรรคเพื่อไทย บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พรรคไทยรักไทยที่วันนี้กลายมาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะเคยถูกยุบพรรคมาแล้ว3ครั้งแต่เราก็ไม่เคยย่อท้อเดินหน้าเศรษฐกิจทุนนิยมที่เห็นอกเห็นใจประชาชนแต่วันนี้ปัญหาใหญ่ของประเทศคือเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่จะต้องฝ่าไปให้ได้และวันนี้แนวทางจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อปรับให้เป็นโอกาสค่ะ
ดีมาก ไม่ได้พูดนานจะพูดไม่ค่อยเป็นเลย จะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้พูดภาษาไทยก็แย่อยู่ แต่ว่าเอาหัวใจพูดกันแล้วกันนะครับ วันนี้สิ่งที่ ได้มาพบโคราชเที่ยวนี้ ขอชื่นชมว่า ระเบียบดีฮะ ในเมืองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากนะครับผมมาครั้งนี้ก็ นึกถึงตอนมาครั้งแรก มากราบสักการะย่าโมตอนอายุ16และได้เขาบอกว่าถ้าลอดประตูชุมพล แล้วจะต้องมาอีก ก็ลอดเมื่ออายุ16นึกว่าเกือบจะไม่ได้มาหายไป18ปีเพิ่งมาใหม่ บ้านเมืองเรายังต้องทำอะไรอีกเยอะ ยังทำอะไรเยอะเพราะว่า เราอยู่ใน เศรษฐกิจทุนนิยม เราเล่นตามเกม ที่ฝรั่งกำหนด เพราะว่าเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยหลักก็คือ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเร็วกินปลาช้า พรรคไทยรักไทยที่ตั้งขึ้นมา จนถึงวันนี้เป็นเพื่อไทย ถึงโดนยุบมา3 รอบ แต่ก็ ไม่เคยย่อท้อที่จะดำเนินเศรษฐกิจทุนนิยมที่เห็นอกเห็นใจประชาชนและคนลำบาก แล้วก็คงจะต้องทำต่อไป ถึงแม้ว่าบางคนไม่เข้าใจ แต่พรรคเพื่อไทยต้องแก้ไขเศรษฐกิจครั้งนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องค่าแรงงานไม่ใช่เป็นปัญหาของเขา ปัญหาคือ สมอง หาคนที่สมองดีๆมาช่วยกัน วันนี้ของเราคนสมองดีก็เยอะ แต่มันเหมือนมีดที่ไม่ได้ลับอะ สนิมก็เกาะหมด นะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยต้อง ให้โอกาส ให้คำว่าโอกาสคือคำเดียวเท่านั้นที่จะพลิกฟื้น
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนเวทีเนี่ยนะคะ แล้วเห็นว่าช่วงหนึ่งหลังจากที่พูดถึงปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทย อดีตนายกทักษิณมีการชื่นชม บุคลากรที่มากความสามารถหลายคนที่ช่วยกันพัฒนาโคราชเนี่ยนะคะยกตัวอย่างอย่างคุณสุวัจน์ลิปตะพัลลภเนี่ยนะคะ แล้วก็ยังพูดถึงคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลด้วย อดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ที่วันนี้มีลูกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะบอกว่าคุณวีรศักดิ์เนี่ยทำงานการเมืองที่โคราชจนตนรู้สึกตกใจ ลูกหลานเป็นสสกันหมด มีภรรยาเป็นนายกอบจ.ทำให้เห็นว่าท่านเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก แล้วท่านก็ถือเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นคุณทักษิณพูดเหมือนกับจะจีบคุณสุวัจน์หรือเปล่า เพราะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คุณสุวัจน์ก็จะมาเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยทำให้เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ที่มาร่วมงาน ลองไปฟังเสียงบรรยากาศในช่วงนี้ค่ะ
วันนี้ ผมดีใจที่มาพบเพื่อนๆ คนเก่าคนแก่ทั้งหลายทั้งเก่าแล้วบางคนก็แก่ เพราะผมก็แก่ไม่แก่ก็ไม่ใช่ได้ไง นะครับก็ ต้องขอบคุณท่านสุวัจน์ ท่านสุวัจน์กับผมเนี่ย รู้จักกันตั้งแต่ พรรคปวงชนชาวไทย รักนายกชาติชายมาก แล้วมีความรู้สึกว่าพรรคชาติพัฒนาเหมือนมรดกที่ต้องรับและดูแลต่อมา ท่านก็เลยต้องติดอยู่กับพรรคชาติพัฒนา นะครับก็เป็นเรื่องที่แต่ว่าวันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกท่านสุวัจน์หรือจะเรียกว่าเสี่ยสุวัจน์ เพราะว่ามีธุรกิจใหญ่โตพาผมไปดูที่ภูเก็ต มีทั้งโรงแรมทั้งสวนน้ำนะครับ แต่วันนี้ก็ ต้องขอบคุณ ท่านวีรศักดิ์ หวังสุภกิจโกศล อดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม แต่ว่ามีลูกเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้ว พ่อเลยขอหลบไปก่อนให้ลูก ดีกว่า แสดงว่าเอาจริงเอาจังกับการเมืองนี่มาก ก็เลยเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับ เดี๋ยวคุณสุวัจน์ก็มาเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทย อันนี้ผมพูดแทนลูกนะ พอหัวหน้าพรรคเขาให้ผมลิปซิง ก็หัวหน้าพรรคยังอายุน้อยเลยไม่กล้าชวนตรงๆ
เนี่ยค่ะบอกว่า
จีบนะจีบนะ
จีบแทนคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละเพราะว่าเหมือนแบบว่าลูกสาวอายุน้อยก็เลยให้พ่อเนี่ยมาลิปซิงค์แทนประมาณนี้แล้วพอหลังจากจบบรรยากาศช่วงนี้เห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งตะโกนขึ้นมาเวทีด้วยนะ
อ่ะ
บนเวทีด้วยนะบอกว่าชวนหลังไมค์แล้ว
อ๋อฮะ
ก็มีการชวนกันจริงๆชวนมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะทีนี้แหมพอไปพูดบนเวทีลักษณะแบบจีบคุณสุวัจน์ให้มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยปรากฏว่าหลังจากนั้นนักข่าวก็เลยไปจ่อไมค์ถามคุณทักษิณเลยบอกว่ากรณีที่ไปจีบคุณสุวัจน์เนี่ยแบบนี้ต้องยกขันหมากมาขอหรือเปล่า
อืม
นี่หลังจากนั้นคุณทักษิณแบบตอบบอกว่า ไม่มีอะไรผมพูดกับอากาศประมาณว่าอย่าไปใส่ใจเลยอะไรแบบนี้
นะ ว่ากันไปคุณผู้ชมครับทีนี้คุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยเปิดชื่อ40 สวกันหน่อยฮะที่ยื่นถอดถอนคุณพิชิตแล้วก็นายกเศรษฐาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่า40 รายชื่อเนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยเป็น
อืม
ชื่อจริงหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าคุณดิเรกฤทธิ์นะครับ
อ่า
confirm แล้วรายชื่อ40 สวคือของจริง
มีใครบ้างใช่ค่ะ
ติดตามได้ช่วงหน้าฮะ